Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย สมัครตอนนี้เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doczilla ดอท คอม
ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ เวลาส่วนใหญ่ของเราบนโลกถูกใช้ไปในการทำงาน ความแตกต่างของแรงงานสะท้อนอัตราการเสียเปล่าและประสบการณ์ของมนุษย์ ในประเทศอินเดีย งานส่วนใหญ่มักทำด้วยมือ ทางตอนเหนือของมัมไบแห่งนี้ คนงานเท้าเปล่ากำลังทำการรื้อเรือเหล็กลำมหึมา แยกออกเป็นเศษเหล็ก งานอันตรายด้วยค่าตอบแทนน้อยนิด แต่เพื่อความอยู่รอด พวกเขาต้องทำ แต่งานในอินเดียก็ไม่ได้ลำบากขนาดนี้ไปเสียทั้งหมด อินเดียมีชนชั้นกลางมากที่สุดในโลก รถไฟเป็นเส้นทางชีวิตของชาวอินเดียนับพันล้านคน ไม่ใช่ข้ามเพียงระยะทาง แต่ใช้ข้ามความหลากหลายของวัฒนธรรมด้วย พนักงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านห้าแสน คน ทำให้รถไฟเดินได้ตามตารางเวลา รถไฟกลายเป็นเครื่องรักษาเวลาของประเทศในหลายๆด้าน ที่สถานีโบริวาลีคน สิบห้า คนได้มาพบกันเป็นเวลา สิบ ปี พวกเขาเรียกตัวเองว่ากลุ่ม แปดโมงห้าสิบสี่ ทุกเช้าเขาจะเสี่ยงในจุดที่อันตรายระหว่างชานชาลา ด้วยความเร็วและโชค พวกเขาจะได้ที่นั่ง สองสาม ที่ที่เขาจะแบ่งปันกัน เขามีเวลาเพียง สามสิบ วินาทีก่อนที่รถไฟจะออกอีกครั้ง และคิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันเหมือนการได้ออกกำลังกายที่ยิม พวกเราไม่กี่คนเลือกที่จะเสี่ยงชีวิตในสถานการณ์ปกติ สำหรับคนที่เลือกอาชีพเสี่ยงภัย ความตื่นเต้น อันตราย และการหลั่งสารกระตุ้นภายใน อาจเป็นสิ่งเสพติด เมื่องานกลายเป็นปฏิบัติการ อาชีพกลายเป็นการแสวงหา คุณจะเผชิญหน้ากับวันทำงานทุกวันได้อย่างไร เมื่อมันอาจจะเป็นวันสุดท้าย วิธีการดำเนินชีวิตของเรามักถูกจัดรูปแบบโดยทัศนคติต่อความตายของเรา แต่ไม่มีใครรักความตายเท่ากับชาวงาจูดายักแห่งบอร์เนียวกลาง แอนเจลิกา ชิลเลอร์ นักมนุษยวิทยาใช้เวลาเกือบ สิบห้า ปี ศึกษาพฤติกรรมเกี่ยวกับความตายของชาวดายัก เธอเข้าร่วมพิธีที่เรียกว่าทีวา ช่วงเวลาที่ชาวบ้านจะขุดกระดูกพ่อแม่ สามีภรรยาและลูกๆขึ้นมา เขาทำอย่างนี้เพื่อให้วิญญาณของคนที่เขารักได้มีชีวิตหลังการตาย ในที่ที่เขาเรียกว่าหมู่บ้านแห่งความมั่งคั่ง ถ้าหัวของครอบครัวไม่สามารถเข้าร่วมพิธีทีวาได้ เขาจะมีปัญหามากและจิตใจไม่สงบ เขาถามตัวเองว่าฉันจะช่วยพ่อแม่เพื่อเขาจะได้ไปที่หมู่บ้านแห่งความมั่งคั่งได้อย่างไร เมื่อกระดูกถูกขุดขึ้นมา พิธีทีวาจะใช้เลือดมาบวงสรวงด้วย จากวัฒนธรรมที่ให้เกียรติความตายมาสู่ความตายของวัฒนธรรมเอง สังคมเฉพาะตัวทั่วโลกกำลังอยู่ในอันตราย วัฒนธรรมของพวกเขาอยู่ในอันตรายพอๆกับพืชหรือสัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์ จากการคาดคะเนของบางคน เกือบครึ่งหนึ่งของภาษา หกพัน ภาษาในโลกจะหายไปในศตวรรษต่อไป การรวมตัวของวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของโลก มักเป็นตัวขัดขวางการกระตุ้นให้มีการอนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรม
Doxilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxilla ดอท คอม
เมื่อมนุษย์จะยังรักษาความมีเอกลักษณ์และประเพณี แล้วจะเปิดรับโลกภายนอกได้อย่างไร วัฒนธรรมที่สูญหาย มีอะไรจะบอกกับเรามาก ถ้าเราเพียงมีเวลาที่จะรับฟัง ก่อนมีแผนที่และเข็มทิศ ผู้ที่ผจญภัยไปในสถานที่ที่ไม่เคยรู้จัก จะทิ้งร่องรอยให้กับคนที่มาทีหลังรู้ว่าเราเคยมาที่นี่แล้ว ความต้องการเป็นคนแรกด้วยการทิ้งเครื่องหมายในเวลาและสถานที่ต่างๆ เป็นแรง ปรารถนาของคนหลายคน แต่เป้าหมายไม่ได้ถูกเขียนไว้บนแผนที่ สำหรับผู้กล้าหาญเหล่านี้ มันไม่สำคัญว่าเข้าไปไหนมาบ้าง สำคัญอยู่ที่ว่าเข้าไปถึงที่นั่นได้อย่างไร ยอดเขาเอเวอเรสต์ถูกเอาชนะได้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถูกคนปีนเป็นร้อยๆคน และในทุกเจ็ดคนที่ไปถึงยอดเขาก็ยังมีคนตายหนึ่งคนเสมอ ถ้าหลังคาของโลกแออัดเกินไป ก้นมหาสมุทรยังคงเป็นความลับสำหรับนักวิทยาศาสตร์อย่างดอกเตอร์โรเบิร์ต บัลลาร์ด การออกสำรวจครั้งแรกๆของเขารวมทั้งการออกสำรวจแนวเขาเขตมิดแอตแลนติก และการค้นพบแหล่งน้ำร้อนในแถบตะวันออกของแปซิฟิกที่ล้อมรอบไปด้วยชีวิตรูปแบบใหม่ๆที่เหลือเชื่อ แต่บัลลาร์ดอาจจะเป็นที่รู้จักดีในฐานะผู้ค้นพบเรือที่อับปางมากที่สุดของศตวรรษที่ ยี่สิบ ตั้งแต่ไททานิกเขาค้นหาย้อนหลังไปทุกทีทุกที ที่เรานั่งอยู่ในตอนนี้เป็นซากบนเกาะซิซิลี การเดินทางจากที่ที่เจริญแห่งหนึ่งไปสู่ที่ที่เจริญอีกแห่งหนึ่ง คุณต้องข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และเรือจำนวนมากข้ามไม่สำเร็จ เรือจำนวนมากจมลงสู่ก้นทะเล และจำนวนไม่น้อยที่จมลงสู่ทะเลลึก ระหว่างเมืองคาร์เทจโบราณกับโรม มีทะเลลึก หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุต ด้วยการใช้ยานพาหนะที่บังคับระยะไกลได้ เจสันกับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา บัลลาดนำทีมนักโบราณคดีไปสู่การค้นพบเรือโบราณที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการพบมา เป็นระยะทางเกือบครึ่งไมล์ใต้เส้นทางเดินเรือโบราณ มีสินทรัพย์นับพันชิ้นจากเรือแปดลำถูกพบกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ หลังจากที่กลับสู่ที่ตั้งและพบเหยือกดินเผาโรมันซึ่งครั้งหนึ่งเคยใช้บรรจุสินค้าอย่างเช่นน้ำมันมะกอกหรือไวน์ ท่ามกลางสิ่งที่พบมีถ้วยแก้วที่พ่อค้าอาหรับแลกมา ซึ่งยังใช้เส้นทางเดียวกันนี้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ปีต่อมา
Doxilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxilla ดอท คอม